สวัสดีครับ ผมอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ครับ วันนี้ขอเป็นตัวแทนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททนะครับ วันนี้พาทุกท่านมายังเกาะจิกครับหนึ่งเกาะที่มันมีความมหัศจรรย์นะครับของจังหวัดจันทบุรีที่เป็นเมืองรองที่อยากให้มาลองครับ จันทบุรีไม่ได้มีแค่เรื่องของอาหารทะเลนะครับ ไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เรายังมีแหล่งเรียนรู้นะครับแหล่งดูงานที่น่าสนใจ อย่างเช่นเกาะนี้ครับเรื่องของพลังงานทดแทน พลังงานสะอาดเพราะว่าที่นี่ครับไม่ใช่แค่ low carbon แต่เกาะจิกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ carbon neutrality น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้าง แล้วก็คุยกับกูรูนะครับ ผู้ที่ดูแลเกาะจิกแห่งนี้กันครับ ตามผมมานะครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับผู้ที่ต้องบอกว่าดูแลบริหารจัดการเกาะแห่งนี้ต้องต้องบอกว่าเป็นกูรูของเกาะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ผู้ใหญ่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับผมณรงค์ชัยเหมสุวรรณนะฮะผู้ใหญ่บ้านบ้านเกาะจิกหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับผม
ครับขอบคุณครับ ผมทราบว่า ต้องบอกว่าพี่ผู้ใหญ่เนี่ยเสียสละ มาสิบกว่าปีด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะทำให้เกาะจิกเนี่ยเป็นเกาะที่มีพลังงานบริสุทธิ์นะครับ
ครับผม
เป็นที่ จับจ้องในขณะนี้
ครับผม
หลาย ๆ ถนนทุกสายกำลังจะมุ่งหน้ามาที่เกาะจิกครับแต่เนี่ยมันคงจะต้องมีเรื่องราวหรือว่าประวัติตำนานของเกาะแห่งนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่มาที่ไปของเกาะแห่งนี้เริ่มต้นยังไงบ้างครับ
ครับคือคือเกาะจิกนะเป็นเกาะ เกาะหนึ่งในอำเภอขลุงฮะ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานโดยชนกลุ่มแรกๆที่เขามาอยู่
ครับ
คือคนจีนฮะจีนพ้นทะเล
อ๋อครับ
สมัยก่อนเดินทางมากับเรือใบสามเสานะฮะนะเป็นเป็นคนจีนเรือสำเภาครับ
เรือสำเภาเรือใบครับผม
ครับแล้วก็ขึ้นมาตั้งรกรากที่เกาะจิกนะ
ครับ
ประมาณแล้วก่อนปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โหยาวนานมาก
สองสี่ห้าศูนย์ครับผม
ครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงทุกวันนี้ก็โอ้โหเป็นร้อยปีแล้วนะฮะครับผม
ครับ ถูกครับร้อยกว่าปีครับผม
แล้วถ้าพูดถึงว่าถ้ามีคนที่สนใจจะมาเที่ยวเกาะจิกนะฮะ feel แบบว่าอยากจะมาเที่ยวเลยอะไรเป็นเสน่ห์ของของเกาะแห่งนี้บ้างครับ
ครับ เสน่ห์ของเกาะนะฮะที่โดดเด่นคือ เรื่องอากาศ
โอ้แน่นอนโอ้โหตอนนี้ชิลมากอากาศเย็น
สภาพอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็น ความเป็นธรรมชาติของของ
ครับ
ชุมชนประมงที่นี่นะฮะ
ครับผม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องอาหารทะเล
โอ้โห
สด สดและอร่อยแล้วก็มีหลากหลายชนิด
คือ
มีอุดมสมบูรณ์ครับ
คือคือถ้าไม่สดนี่ต้องลงไป
ครับผม ต้องลงไป
ลงไปกินในน้ำ <laughs> อันนี้อีกนิดนึงครับเรื่องของเรื่องนี้จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเรื่องของพลังงาน
ลงไปกินในทะเลครับผม ฮะ ครับ ครับ
บริสุทธิ์พลังงานสะอาดนะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าที่เรารู้กันในกลุ่มของ คาร์บอน
ครับ
ที่มันเป็น low carbon หรือว่าเรียกว่าสร้างคาร์บอนเนี่ยที่เกือบจะเป็นศูนย์แล้วนะครับผม
low carbon ครับผม ครับ เรียกว่าเป็นเป็นชุมชนแห่งการอนุรักษ์พลังงานและลดภาวะโลกร้อนของของจริงครับ
ครับผม
ครับผม
มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับก็เด่นๆนะในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนด้วยพลังงานสะอาดหรือโซลาร์เซลล์นะ
โซลาร์เซลล์ครับ
ครับทั้งการจ่ายไฟให้คนในชุมชนใช้ แล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็ในเรือประมงพื้นบ้านของเรา
อ๋อใช่
ใช้โซลาร์เซลล์ลด
มีแผงโซลาร์เซลล์บนเรือเลย
มีแผง ทุกทุกลำนะเป็นเป็นเสน่ห์คือคือเรียกว่าเราเราหาหมึกหาปลาแบบใช้พลังงานทดแทนนะ
ครับ ครับผม
แบบเอาพลังงานสะอาดมาหาอาหารทะเลที่สดๆมาประกอบอาหารทานกันครับผม
ครับ อ๋ออันนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์
ครับ
เป็นการเรียนรู้นะฮะที่ที่เรียกว่าพลาดไม่ได้สำหรับ
ครับผม ครับผม
เกาะจิกหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ของจังหวัดจันทบุรีที่เป็นเมืองรองด้วยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
อยากจะเชิญชวนเหลือเกินครับระหว่างเราสองคนเนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาคุยมาสัมผัสกันนะครับว่า
ครับผม
เกาะจิกแห่งนี้หรือว่าจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับมีดีกว่าที่คุณคิด
ครับ
เกาะที่มีพลังงานบริสุทธิ์พลังงานสะอาดนะครับเป็นอย่างไรนะครับอาหารการกินที่นี่เรียกว่าเดี๋ยวพอเห็นพี่ใหญ่บอกว่าพอหลังฤดูฝน
ครับ ครับผม หลังฤดูฝนน่าจะหลังเทศกาลทานเจไปแล้วนะ
ครับครับ
ครับก็จะย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มเต็มรูปแบบเต็มตัว
อาหารการกินอาหารทะเลนี่ก็จะ
ครับ
full option นะว่าอย่างนั้นนะฮะเรียกว่า
full option ครับผม
ปลาเห็นบอกว่าหลากหลายชนิดเลยกุเลา
ปลากุเลาปลาปลาอินทรีนะปลาเก๋า
โอ้โห ครับ
นะหมึกกระหลอดกุ้งแชบ๊วยหลากหลายชนิด
ตัวใหญ่ๆด้วยผมทราบมานะฮะ
ครับผม แล้วที่จะตามมาก็คือปูม้าสดๆครับผมปูม้า
โอ้ปูม้าด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่ปูทะเล
ครับผม
อีกสิ่งหนึ่งที่ขออนุญาตสอบถามครับ
ครับผม ครับผม
คำขวัญของเกาะจิกเขาว่าไงครับผม
ครับสำหรับคำฝันของเกาะจิกนะฮะมีมายาวนานแล้วนะฮะคำฝันของคำฝันของเกาะจิกคือบ้านเกาะจิกสิ่งแวดล้อมดีวิถีชีวิตชาวประมงดำรงคนคู่ทรัพยากร
โอ้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ ครับผม
สิ่งแวดล้อมดีดำรงคนคู่ทรัพยากร
อ่า ครับผม
ชัดเจนมากครับแล้วถ้าสมมุติจะมาเที่ยวเกาะจิกเนี่ยครับไม่ทราบว่าการเดินทางยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเดินทางมาเที่ยวที่เกาะจิกนะทั้งเดินทางโดยขนส่งสาธารณะหรือว่าท่านที่มีรถยนต์สะดวกขับรถมาเองนะฮะนะฮะที่สะดวกที่สุดคือมาลงเรือขับรถมาลงเรือที่ท่าเรืออ่างกระป๋อง
ครับ อ่างกระป๋องครับ
นะครับ นะครับหมู่ที่สี่ตำบลท่าโสมจังหวัดตราด
ครับ
ครับผมหรือที่เรียกว่าใกล้ๆสนามบินตราดครับผม
ครับก็สามารถมาได้มีเรือเป็นเป็นเวลาไหมฮะ
มีเรือเป็นเวลาวิ่งสองรอบเช้าบ่ายนะฮะใช้เวลานั่งเรือสามสิบนาทีครับ
หรือว่าสามารถเช่าเหมาลำมาก็ได้นะครับ
เช่าเหมาลำได้ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมพลาดนะครับจันทบุรีมีดีกว่าที่คุณคิดสำหรับเกาะจิกครับผม